พบกับเราทีมทนายความด็อกเตอร์กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับทนายความในทีมด็อกเตอร์กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับผมจากที่มีการถามกันเข้ามานะครับผมในเฟซบุ๊กนะครับเกี่ยวกับฝนบุญธรรมนะครับผมว่ามีสิทธิมีสิทธิ์นะครับผมได้รับโมโดกของบิดานะครับผมที่รับรองที่อำเภอหรือเปล่าครับผม ซึ่งเรื่องนี้นะครับคนที่รับบุญบุญธรรมนะครับผมส่งสารบุญบุญธรรมนะครับผมเป็นลูกเลี้ยงที่อยู่มานานจึงไปจดทะเบียนรับบุบุญธรมแล้วมีทรัพย์สมบัตินะครับมีการถามเข้ามานะครับผมก็จะอ้างตามมาตราที่หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ดแห่งประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับผมว่าซึ่งวางหลักไว้ดังนี้นะครับผม บุตรนอกกฎหมายที่บิดาได้รับรองแล้วและบุตรุญธรรมให้ถือว่าเป็นผู้สืบสันดานนะครับเหมือนกับบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายตามประมวลกฎหมายนี้นะครับผมจากที่เห็นที่ตามตัวบทนะครับผมเห็นได้ว่านะครับผมว่าบุตรุญธรรมนะครับเมื่อบิดาได้รับรองแล้วนะครับผมบิดาได้รับรองแล้วแล้วนะครับผม แล้วถือว่าบุญบุญธรรมนั้นนะครับผมเป็นทายาทโดยธรรมตาม,าตามตามมาตรา1,599นะครับผมตามกฎหมายว่าด้วยมรดกนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นทายาทตามมาตรา1629นะครับผมอนุหนึ่งนะครับผมถือว่าเป็นทายาทโดยธรรมนะครับผู้สืบสันดานครับมีสิทธิที่ได้รับมรดกของบิดานะครับผมเมื่อบิดานั้นถึงแก่ชีวิตไปแล้วนะครับผม พอเห็นนี้นะครับผมสมมุติว่านายกอเป็นบีดานะครับผมรับนายขอเป็นบุตรบุญธรรมนะครับแล้วนายกอนี่มีทรัพย์สมบัติคือมีบ้านนะครับผมรีสอร์ทแล้วมีคอนโดนะครับผมแล้วก็วันหนึ่งนายกอถึงแก่ชีวิตแล้วนะครับผมแล้วนายกอเนี่ยนอกจากมีนายขอเป็นบุตรบุญธรรมแล้วยังมีนายขอที่เป็นบุตรแท้จริงครับผมหรือว่าบุตรโดยสายเลือดนะครับผม ต่อมาในคอนะถึงแก่ความตายครับนายคอซึ่งเป็นบุตรในสายลูกที่แท้จริงครับจะอ่าพือเป็นลูกแท้ๆนะครับผมจะมากล่าวหาว่านายขอไข่นั้นนะครับผมไม่ใช่บุตรในสายเลือดนะครับไม่มีสิทธิได้รับมรดกนั้นไม่ได้นะครับผมเพราะนายขอไข่นั้นเป็นบุตรธรรมนอกกฎหมายที่บิดาได้รับรองไว้แล้วนะครับผมตามมาตาที่หนึ่งหกสองเจ็ดนะครับผมเพราะฉะนั้นนายขอไข่จึงเป็นบุตรธรรมที่ถือว่า เป็นทายาทโดยธรรมครับผมมีสิทธิได้รับโมโดกของนายกอผู้ตายนะครับผมเพราะหตงน,นี้นะครับผมจงให้ความรู้แก่ผู้ที่ถามเข้ามานะครับผมเพื่อเป็นความรู้นะครับผมในการที่ทําให้ผู้ที่เป็นบุตรบุญธรรมเรามีสิทธิเสมือนบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายครับสุดท้ายนี้นะครับผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดรกิติศักดิ์ทนายวิทิภูนะับ บอกกล่าวท่านว่าหากท่านไม้รับความเป็นธรรมเดายากจนทางสภาทนายความพวกเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ share, ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดกรกิติศักดิ์ทนายความวิธีพุทธสวัสดีครับ